ขอบคุณครับ หัวใจไม่ หัวใจ ไม่ ไอติม แบบ ดอกไม้ เอ้ยหัวใจ ดอกไม้ ดอกไม้ I love you ดอกไม้หมา หัวใจ ผู้ หมี หัวใจ โอ้ย หมวก คิดถึงจังเลยคิดถึงครับมาคุยดีๆก็ครับพี่พี เอฟ ซี ครับ มีพี่พี เอฟ ซี หลายคนพี่สิงห์ก็ทักมาบอกว่าเออไปแจ้งวันพี่พี เอฟ ซี หน่อยนะครับก็ยังไม่ได้มีเวลาไลฟ์สดแจ้งวันสักทีนะฮะ อย่าลืมนะครับทุกคนครับใครที่ได้ box set แล้วนะฮะใส่เสื้อและใส่สร้อยมาด้วยนะ เอาไหมเอามาให้ให้ให้กันเห็นหน่อยนะ จริงๆนึกว่าจะจ้างหมอลำครับ จริงๆนึกว่าจะจ้างหมอลำนะฮะแต่ว่า หมอลำไม่มีว่างสักวงเลยครับพี่พี เอฟ ซี ก็เลยก็เลยอ่ะไม่ได้จ้างหมอลำแล้วก็เลยเปลี่ยน ก็เลยทำเป็นธีม ความสุข เป็นธีมความสุขของ เป็นธีมที่ เขาเรียกว่า รอยยิ้มแล้วกันเป็นธีมรอยยิ้มของของนุกธนดล เพราะว่าอะไรรู้ไหมทำไมถึงเลือกเลือกเลือกธีมนี้ รอยยิ้มของนุกธนดลก็คือความสุขของพี่ๆทุกครั้งที่นุกยิ้ม ทุกครั้งที่นุกมีความสุขพี่ๆทุกคนก็มีความสุขกับนุก นี่แหละนุกก็เลยถึงเลือกถึงเลือกเป็นเป็นธีมธีมนี้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่าเราจะจะอยู่ด้วยกันแบบนี้นานขนาดไหนเราไม่รู้ว่า เราจะได้จัดงานแบบนี้ อีกไปกี่ปี ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมงานวันเกิดนุกนะครับ ครั้งนี้นุกก็ตั้งใจมากๆตั้งใจพอสมควรนะครับก็จัดเหมือนเดิมครับอยู่ไคนะฮะอยู่ไคเหมือนเดิมเลยครับทุกครั้งทุกทุกๆปีที่นุกจัดไม่ว่าจะเป็นวันเกิดนุกวันเกิดปายก็จะจัดอยู่ไคนะฮะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดตุลานะครับจัดเหมือนเดิมเลยวันที่ยี่สิบก็จะเป็นรับของจากพี่ๆนะฮะ ยี่สิบจะเป็นรับของจากพี่ๆที่พี่ๆส่งกำลังใจมาให้ส่งของมาให้เป็นของขวัญวันเกิดนะครับอืม อ่าจ้างไม่จ้างพี่ป๊อปนะครับไม่จ้างพี่ป๊อปนะฮะ อ่าวงวงนี้ยังไม่ผ่านครับวงนี้ยังไม่ผ่าน ครับ ก็ธีมมันเป็นธีมรอยยิ้มนั่นแหละธีมธีมความสุขของนุก และก็ ถ้านุกมีความสุขทุกคนก็ต้องมีความสุขถูกไหมถ้านุกมีรอยยิ้มทุกคนก็มีรอยยิ้ม นะฮะพี่ๆหลายๆคนก็มาบอกแล้วก็มาถามว่าเออจัดไหมวันเกิดพี่จะได้เหมารถพี่จะได้อ่า พี่จะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะลางานไว้อะไรเงี้ยนี่ครับก็ก็ก็เลยมาบอกพี่ๆพี่ๆ เอฟ พี่ๆทุกคนแคปลงด้วยนะฮะแคปลงด้วยนะครับผมเดี๋ยวเผื่อบางคนเขาเขาไม่ได้เห็นไลฟ์เขาไม่ได้เขาทำงานอยู่ไงเขาไม่รู้ เป็นธีมรอยยิ้มเป็นธีมมอบความสุขนะครับเป็นธีมความสุขของนุกนุกก็จะมอบความสุขให้กับทุกๆคน ทุกๆคนจริงๆต้องมารอดูอยู่งานนะฮะขอบคุณหงด้วยนะครับจากพี่ก้างนะครับขอบคุณหัวใจด้วยนะครับผม ก็ ธีมความสุขกันแหละวันนั้นจะมีแต่ความสุขเลย ตอนนี้นุกกำลังหาดูอยู่นะครับว่าที่แรกก็จะให้แค่นักร้องในค่ายร้องนี่แหละ แต่มาดูดูแล้ว เดี๋ยวต้องต้องตอนนี้กำลังกำลังดูครับว่าศิลปินรับเชิญจะเป็นใคร นะฮะ มันเป็นธีมความสุขธีมเติมเต็มให้กันและกัน อย่างที่พูดไปครับเราไม่รู้เนาะว่าเราจะ อยู่ด้วยกันนานขนาดไหนเราจะ ยังมีงานแบบนี้อีกกี่งานอีกนานขนาดไหนอะไรเงี้ย อนาคตทุกคนไม่รู้ แต่งานงานนี้นุกอยากให้ทุกคนไปนะฮะ อยากให้ไปเติมเต็มความสุขให้กันและกัน มีหลายๆสิ่งที่นุกจะ เอ่อ พูดในงานนี้ด้วยนะครับ เป็นความสำเร็จ ที่จะมาบอกพี่ๆ ไปด้วยกันนะครับไปเยอะๆนะครับใส่เสื้อเซตบ็อกไปด้วยนะฮะ ที่ได้ไปนะครับแล้วก็ สร้อยจิ๊กซอว์เพราะทุกคนคือจิ๊กซอว์ตัวสำคัญทุกคนอย่าลืมนะ แล้วก็จะมี จะมีคนที่เข้างานก็ น่าจะเข้ามาได้เลย รับน่าจะเยอะมากเลยนะฮะ และก็ จะมีหนึ่งร้อยคนนะครับที่เป็นผู้โชคดีที่ได้ร่วม ได้ของที่ระลึกแล้วก็ได้ได้ได้ถ่ายรูปกับน้องด้วยนะครับ เติมเต็มแหละทุกคนเป็นทีมเติมเต็ม เติมเต็มให้กับ ทุกๆคนนะฮะ นุกมีความสุขทุกคนก็ต้องมีความสุข แล้วก็ นักร้องก็ต้องมีความสุขทุกๆคนที่เป็นน้องนุกเป็นพี่นุกเป็นทีมงานนุกทุกๆคนเลย นะครับวันที่ยี่สิบรับของนะฮะ ฝากกดเอ่อฝากเอาไปลง TikTok ให้ด้วยแคปไปลง TikTok ให้ด้วย บางคนเขาทำงานเขาไม่รู้ไง นะฮะวันที่ยี่สิบนะครับรับกำลังใจรับของขวัญกับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ และน่าจะเป็นไลฟ์สดแหละวันที่ยี่สิบไลฟ์สด อาจจะบันทึกไว้แล้วก็เอาเอา อืมไม่แน่ใจนะอาจอาจจะเป็นไลฟ์สดนะครับวันที่ยี่สิบ แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดก็จะจัดงาน ทุกคนจะได้มานะครับ เป็นอีกหนึ่งปีนะครับให้อีกหนึ่งปีเลย นั่นแหละนะครับสำหรับคนที่ได้เซตบล็อกไปแล้วนะฮะก็ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ อยากจะบอกว่าของขวัญที่นุกแถมไปคือ สร้อยนะฮะ จริงๆ นุกอะตั้งใจจะจะทำนั่นแหละ แล้วก็ตั้งใจที่จะทำเองจริงๆไม่ทำเองก็ได้ จ้างคนทำก็ได้แต่ว่า อยากใช้มันออกจากมือจากจากมือของเราอะแค่สองพันชิ้นเองมันไม่ได้เยอะอะไรมากมายไง อยากใช้มันออกจาก จากมือนุกว่านุกเป็นคนทำให้พี่พี เอฟ ซี นะอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่ของที่มีค่าอะไรมากมายหรอกครับ แต่ว่ามันมีค่าทางจิตใจนะที่รู้ว่าวันวันหนึ่งเราเป็นคนทำให้แล้วเขาใส่มาในงาน ในงานงานของเราสักงานหนึ่งไม่ไม่เชิงว่าเป็นงานวันเกิดอาจจะเป็นคอนเสิร์ตนะครับแต่เห็นเห็นที่พี่ใส่มาละมาคอนเสิร์ตในรอบหลังๆที่ทุกคนได้ได้ของแล้วใส่มา ก็เห็นแล้วก็มีความสุขนะ นะครับ รักนะครับ รักมากๆมีค่าทางจิตใจครับฝากทุกคนด้วยนะถ้าว่างก็มาหน่อยนะแต่ถ้าบางคนบางคนที่ติดงานมากๆจริงก็อันนี้นุกนุกเข้าใจนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร อาจจะให้มามีความสุขด้วยกันเป็นอีกหนึ่งปี อีกหนึ่งปีอีกแล้ว เราเลยชัดเจนไงเป็นอีกหนึ่งปีที่ที่มีความสุข ที่ ใครยิงปืนวะ ไม่ไปไม่ได้ครับต้องมาครับคุณแม่ นุกอาจจะ อ่านได้ไม่หมดนะมันมันเร็วมันรันเร็วมากเลยนะครับ โดนไล่ออกก็จะไป <laughs> โอ้ยตาหักหน่อย พี่พี เอฟ ซี นี่น่ารักมากเลยรู้ป่ะ ไปไม่ไปไปนะครับ ยิ้ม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  อยากให้มาชื่นชมในโอ้ขอบคุณรถไฟจากคุณยายครับสวัสดีครับนุ้งเหน่งกับคุณดอกไม้ด้วยนะครับ พี่มิกนะครับขอบคุณหัวใจ แม่ส้มโอพี่ปอขอบคุณมากๆเลยนะครับ น้องไออุ่นขอบคุณค่ะลูก โอ้โหสี่สิบห้าดอกแล้ว <laughs> น้องหนิง พี่จุ๊บ ขอบคุณครับ หมวกแม่เอ๋ย จุ๊บแจงขอบคุณนะครับพี่สาย เอ็น พี นะครับนั่นแหละโอ้ย เดี๋ยว พาลุดแป๊บนึงแป๊บนึง และก็ที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลานุกขอพี่สิงห์ ปล่อยเพลง เฮ้ย ใครยิงอะไรวะ นุกขอพี่สิงห์ปล่อยเพลงนะครับเพลงพลาฮักนะครับเป็นเพลงจากปลายปากกาของนุกนะครับ อืม นะครับก็ฝากทุกคนรอฟังด้วยแล้วก็มาฟังสดๆอยู่อาจจะได้ฟังสดๆหน้าเวทีนะ นะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยเดี๋ยวมารอฟังหน้าเวทีเลยพลาฮักครั้งแรกและปล่อยวันแรกในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ขอบคุณพี่แอร์นะครับ ขอบคุณพี่ณชาขอบคุณพี่นัตตี้นะครับโอ้ปากกาหลังจากพี่แอร์เลยนะฮะ ครั้งแรกนะครับที่ทุกคนจะได้ฟังพลาฮักนะครับก็ต้องขอบคุณพี่สิงห์ด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสนุกได้ได้แบบลงมือเอ่อเขียนเพลงแล้วก็ปล่อยเพลงของตัวเอง มันไม่ใช่เพลงที่เพราะมากหรอกครับเป็นคนที่แต่งใหม่ๆมันอาจจะไม่ได้ไม่คล้องจองอะไรมากมายแต่ว่า อืมเป็นเพลงที่นุกมอบให้ทุกคนนะครับ กำลังใจที่มอบให้ทุกคนครับอย่างน้อยก็เป็นเพลงเพลงหนึ่งอาจจะไม่ได้ดัง ยอดคนดูอาจจะไม่ได้ ถึงแสนหรือถึงห้าแสนหรือถึงล้าน แต่มันมีความสุขและมีความหมายของนุกในอนาคตนุกก็จะกลับมาฟังแล้วว่าเออเพลงนี้เราเป็นคนแต่งนะ นะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนครับ ยี่สิบเอ็ดตุลานะครับวันที่ยี่สิบนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะพูดอย่างนี้วันที่ยี่สิบนะครับส่งกำลังใจแล้วก็รับของขวัญกับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับแล้วก็อาจจะไลฟ์สดนะฮะวันที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นงานวันเกิดนะครับรวมศิลปินนะครับแล้วก็ รวมพี่พี่ เอฟ ซี หน้าเวทีทุกๆคน มากันเลยนะพี่ๆฮอใหญ่มากจ้างสองฮอ ยี่สิบเอ็ดเตรียมงานอะไรเตรียมงานรอยยิ้มและความสุขครับ มันจะมีชื่อภาษาอังกฤษอยู่เขียนไว้แต่จำไม่ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มีอะไรมาไลฟ์บอก เดี๋ยววันนี้จะวันนี้ขึ้นเวทีประมาณสามทุ่มเลยอีกสักหน่อยก็จะอาบน้ำแล้วมาบอกพี่พี เอฟ ซี นิดนิดนึงนะครับ นะครับหมอลำจ้างหมอลำเขา เขามีงานหมดแล้วครับ ให้พี่โอหาให้ตอนนั้นก็เต็มหมดเลย ไม่ว่างเลยแต่ว่าเดี๋ยว ตอนเนี้ย ให้ทุกคนเดาแล้วกันว่าจะเป็นรับเชิญคนไหนศิลปินคนไหนนะฮะ จะหารับเชิญมาสักคนหนึ่ง รับเชิญก็ ที่จะเอามาก็ ให้รอลุ้นด้วยกัน มาไลฟ์บ่อยๆนะคะได้เลยครับถ้ามีเวลาก็อยากไลฟ์บ่อยๆแต่มันบางครั้งมันไม่ไม่ไม่มีเวลาไงเนี่ยอันนี้ก็เพิ่งมาถึงแล้วก็จะขึ้นเวทีละ ไปเอ่อไป sound check มาแล้วก็เพิ่งมาถึงห้องถึงห้องปั๊บก็ต้องอาบน้ำออกไปเล่นคอนเสิร์ตเพราะขึ้นเร็วมาก อืม เจอกันนะครับ คิดถึงจงขอบคุณครับ ขอบคุณรถไฟนะครับจากพี่ โซนโซเนีย ถูกหรือเปล่าไม่รู้ ทำไมน่ารักจังขอบคุณนะครับ นั่นแหละนะครับรวมๆแล้วอยากให้ทุกคนมามีมามีส่วนร่วมในในความสุขในวันนั้น มาอยู่ในงานที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม มันจะไม่เหนื่อยเลยนะ ถ้าทุกคนมาเยอะแล้วก็ทุกคนมาร่วมมีความสุขไปด้วยกัน จะไม่มีคำว่าเหนื่อย เสมอครับลุงหนวด ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวหนวดนะมันจะต้องโกนอยู่แล้วแต่ว่าเพราะว่านุกจะต้องไปรับรางวัลไง นะครับนุกจะต้องโกนอยู่แล้วนะครับ แต่นี้ที่นุกไว้ก็คือ ก็แค่ลองไว้เฉยๆครับ เพราะว่า ถึงแม้นุกไม่ได้รับรางวัลนุกก็ต้องไปถ่ายหนังถ่ายหนังนุกก็ต้องโกนอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับ แม่ก็บอกแม่ก็ว่าไว้หนวดแล้วมัน ดูหน้าอึมครึมมีอายุอะไรเงี้ยเออ ลองไว้ดู เผื่ออนาคต เผื่ออนาคตได้ได้ลูกสาวมีลูกสาวไง จะได้ไว้หนวด คุมลูกสาวซะหน่อย หวงลูกสาวอะไรเงี้ยไว้หนวด มีคนคอมเมนต์ว่าไม่ไปฮ่องกงเหรอไปครับ ก็จะเป็นทางพี่นิกน้องโอมพี่ป๊อปแล้วก็ปายจะได้เดินทางไปก่อนบ่ายสองนะครับ แต่นุกอ่ะจะต้องรับรางวัลก่อน ครับ จริงๆนุกไม่รับก็ได้แต่ว่า อืม มันเป็น สิ่งที่ทุกคนตั้งใจ ครับ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนตั้งใจที่จะมอบให้กับนุกแล้วก็มันเป็นสิ่งที่หาไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ในชีวิตนี้นุกหาไม่ได้อีกแล้วที่จะไปยืนอยู่บนเวทีแบบนั้นแล้วได้รับรางวัล แต่แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ประกาศหรอกว่าได้รางวัล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ นุกก็ นุกเชื่อนะนุกเชื่อในในในพลังรักของ เอฟ ซี ทุกคน ได้ก็ดีใจมากๆแต่ถ้าไม่ได้ก็ดีใจเหมือนเดิม เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าไม่ได้อะ อย่างน้อยนุกก็รู้ว่าพี่ๆ เอฟ ซี เขาร่วมโหวตกันขนาดไหนนุกดูหมดนะทุกคนนะ เริ่มโหวต แล้วก็กลางๆโหวตแล้วก็สุดท้ายเหลือกี่วันกี่วันทุกคนช่วยกันโพสต์แล้วก็ทุกคนแบบ ห้าวันสุดท้ายเจ็ดวันสุดเจ็ดวันสุดท้ายห้าวันสุดท้ายสามวันสุดท้ายอะไรเงี้ย ทุกคนไม่ได้หลับไม่ได้นอน นั่นแหละ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ ไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ นุกยอมอดหลับอดนอน นุกจะต้องเดินทาง ตีสองนุกรับเสร็จน่าจะประมาณ สามสี่ ทุ่มแล้วก็ มาถ่ายรูปถ่ายรูปกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนที่ที่มาร่วมงาน ร่วมถ่ายรูปเป็นเป็น ทุกคนอะร่วมกันอะอะไรเงี้ย ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็จะต้องรีบกลับไปอาบน้ำแล้วก็ขึ้นเครื่องยอมครับ ถึงแม้ไม่ได้นอนก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเกิดมา หนึ่งชาตินุกคิดว่านุกคุ้มแล้วแล้วก็มันมีความสุขที่ที่แบบได้ได้ได้มีโอกาสแบบนี้ นุกก็จะได้เดินเดินทางไปกับพี่เบสแล้วก็พี่บีนะครับ เดินทางตามไปประมาณตีสองตีหนึ่งตีสอง ขอบคุณทุกคนมากๆครับใครที่ว่างวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก่อนก่อนก่อนจะถึงวันเกิดก็มาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาร่วมส่งนุก ไปต่างประเทศครับนี่พูดซะดีดีไปต่างประเทศ ทุกคนรู้ไหมว่านุกตื่นเต้นขนาดไหน ทุกคนทุกคนรู้ไหมว่านุกตื่นเต้นขนาดไหนในการได้รับรางวัลแต่ละรางวัล นุกตื่นเต้นมากนุกนอนไม่หลับ นุกนอนไม่หลับเลย แล้วตอนเนี้ยอยู่ที่บ้านที่นุกกำลังสร้างใหม่ให้พ่อให้แม่ นุกให้ช่างเขาทำเป็น built-in ขึ้นทำเป็นอีกล็อกหนึ่งล็อกใหญ่ๆ ที่ทำเป็นเขาเรียกว่าที่วางของอ่ะ นุกจะเอาวางรางวัลทุกๆรางวัลจะเป็นโซนรางวัลเลย นี่ ตั้งขึ้นมันจะเป็นโซนรางวัลปุ๊บปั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 ๊บรางวัลที่ได้รับในการ ได้เป็นนักร้องตั้งแต่เดินขึ้นมาเวทีแรกแล้วก็ได้รับถ้วยแรกจนถึงถ้วยสุดท้าย อืมที่ร่วมเดินทางกับไปไปโอริโอมาได้รางวัลกี่รางวัล นุกจะไปวางไว้อยู่ในบ้านคือเปิดประตูเข้าไปจะเห็นเลยว่ารางวัลอะไรบ้าง ตื่นเต้นขนาดสร้างไว้แล้วนะทุกคนนะ ต้องได้นะทุกคนนะ สร้างไว้แล้วสร้างรอแล้วนะทุกคน โทรบอกให้แม่แล้วพ่อไปบอกช่างเขาให้สร้างไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะรางวัลเนี้ยมันจะติดตัวเราไปตลอดจน จนสิ้นลมหายใจ ทิ้งไว้ให้กับลูกให้กับหลานเขาได้ดูว่า พ่อเก่งนะ ปู่เก่งนะทวดเก่งนะ ได้รางวัลแบบนี้มาไม่ธรรมดา แล้วมันจะการันตีได้เลยว่า มีพี่พี่ เอฟ ซี ที่รักนุกขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานถามนุกนุกก็จะบอกแหละว่าวันวันหนึ่ง พ่อ วันวันหนึ่งปู่วันวันหนึ่งทวดเนี่ย โอ้โหเป็นคนที่ ดังมากๆเลยนะ มีพี่พี่ เอฟ ซี โอ้โหเยอะมาก ยุคแรกๆนี่ ปู่ไปงานเนี่ยนะ เขาน่ะเอาน้ำมาเข้าคิวเข้าแถวรอแดดร้อนๆน่ะ แล้วก็ทำแบบนั้นมาตลอด ไปที่ไหนร้านที่นั่นเต็ม ไปแสดงที่ไหนที่นั่นเต็ม เต็มตลอดไม่ว่าจะไปขึ้นเครื่องก็มีคนไปส่ง ไม่ว่าจะไปงานบวชไม่ว่าจะไปงานบุญ งานบุญคนก็เต็มวัด ผู้มีเรื่องเล่าอีกเยอะมากมายเยอะแยะมากมายเลย มีเรื่องเล่าเยอะถ้ากับพวกพี่ๆนะ มาเจอนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดก่อนที่จะบินนะก่อนที่จะบิน แต่แต่แต่นุกไม่รู้ว่าหน้างานเป็นยังไงเอ่อนุกไม่มั่นใจว่าบินบินตีสองจริงหรือเปล่านะอันนี้นุกไม่มั่นใจเหมือนกันแต่แต่แต่ต้องบอกพี่ๆ เอฟ ซี ไว้ก่อนนะครับถ้ามันเวลากระชั้นชิดหรือนั่นนู่นนี่ยังไงอ่ะ อาจจะแบบ มันอาจจะจะรีบไปหมดไง เออแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนไปอ่ะอืมคิดว่ามันมันอาจจะรีบแหละเพราะกว่าจะรับเสร็จใช่ไหมล่ะ อืม คิดว่ามันอาจจะรีบแหละแต่ว่าก็ก็อยากให้ไปแหม อยากให้ไปร่วมเพราะรางวัลที่จะรับมันเป็นรางวัลของทุกคนแหมทุกคนเป็นคนเอามาให้นุก มันไม่ใช่เพราะนุกร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะความสามารถนุกร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นทุกคนอ่ะ ถ้าไม่มีทุกคนก็บ่ได้หรอก ไปนะครับ ขอแค่ได้เห็นตือ โอเคตามนั้นนะเรื่องเรื่องหนวดก็ ไม่ต้องซีเรียสนะ เดี๋ยวตัดแน่นอน ไม่ไว้อย่างนี้หรอกอืมเห็นเป็นห่วงกันจัง ไว้จะตัดหนวดหน่อยหน้าตาไม่หล่อหน้าตาดำ ลองไว้ไว้เฉยนั่นแหละอืม จิโกนอยู่ดอกรับรางวัลกับจิโกนอยู่กับจิว่าเอ็ดหนวดจะสิขึ้นไปรับรางวัลดอก นะครับอ่ะย้ำอีกนะครับวันที่ยี่สิบนะครับจะเป็นการน่าจะไลฟ์สด ไลฟ์สดรับของ ของขวัญจากพี่พี เอฟ ซี มอบให้กับนุกในวันเกิดที่ยี่สิบเอ็ดตุลาแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ด จะเป็นตัวงานนะครับผม ให้พี่พี เอฟ ซี แล้วก็นักร้องใครที่ว่างก็ไปนะครับนักร้องบ้านสิงห์นะครับ นะครับก็รอรอรอไปงานนะครับแต่ก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะไปงานวันเกิด ไป ร่วมแสดงความยินดีกับการรับรางวัลของนุกหน่อยแล้วก็ ไปร่วม ส่งนุกไป ต่างประเทศได้ไปต่างประเทศ นั่นแหละ ขอบคุณทุกคนครับรักทุกคนมากๆเลยนะเดี๋ยวนุกอาบน้ำก่อนนุกจะได้ออกไป งานแล้วเดี๋ยววันนี้เจอกันวันสุดท้ายก่อนที่ จะกลับบ้าน เออวันสุดท้ายก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ ฮักเด้อทุกคนเด้อฮักเด้อแล้วก็ฝากด้วยนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลานะครับจะเป็นการปล่อยเพลง ฟังในที่แรกของ อ่าล็อกอ่าปล่อยเพลงในช่องสิงห์มิวสิก ไม่แน่ไม่แน่ก็ช่องสิงห์มิวสิกไม่แน่ก็ช่องนุกธนดลนะครับผม พลาฮักจากปลายปากกาของนุกเองนะครับและก็ถ้าใครได้มาคอนเสิร์ตก็จะเป็นการร้องครั้งแรกของเพลงเพลงนี้นะครับฝากด้วยนะครับทุกคนครับไปอาบน้ำก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับขอบคุณพลังรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ